เจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะสันนิษฐานว่าเหตุคนร้ายนะคะเจาะผนังเข้าลักทรัพย์ค่ะในสำนักงานที่ตั้งอยู่ในโรงแรมดังย่านถนนรัชดาภิเษกนะคะน่าจะเป็นคนในค่ะเพราะว่ารู้ข้อมูลที่ตั้งแต่ละบริษัทอย่างดีค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ห้วยขวางพร้อมชุดพิสูจน์หลักฐานค่ะเข้าตรวจสอบภายในชั้น หก ของโรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดค่ะถนนรัชดาภิเษกที่เปิดให้เช่าเป็นสำนักงานบริษัท เจ็ด แห่งหลังเกิดเหตุลักทรัพย์ค่ะโดยพบว่ากำแพงกั้นห้องของแต่ละสำนักงานถูกทุบเป็นรูจนรอดผ่านได้นะคะและทรัพย์สินแต่ละสำนักงานถูกรื้อค้นค่ะโดยเจ้าหน้าที่พบเสื้อคลุมสีน้ำตาลเข้มนะคะกองอยู่ที่รูที่ถูกทุบของบริษัทสีทองพาณิชย์จึงเก็บไว้เป็นหลักฐานค่ะซึ่งคนร้ายได้ทุบกำแพงกั้นของทุกบริษัทยกเว้นบริษัทเมาเซอร์แห่งเดียวค่ะจากการสอบสวนรปภ.ประจำสถานที่ค่ะรปภ.กล่าวว่าช่วงเที่ยงคืนของทุกวันค่ะจะมีเจ้าหน้าที่โรงแรมตรวจความเรียบร้อยบริเวณที่ชั้น หก หากพบว่าบริษัทไหนไม่ได้ล็อกประตูจะนำโซ่มาคล้องไว้ซึ่งช่วงเที่ยงคืนนะคะที่ผ่านมาก็มีการมาตรวจตามปกติค่ะแต่ว่าไม่พบอะไรจนกระทั่งช่วงเช้าค่ะพนักงานของแต่ละบริษัทเข้าทำงานจึงมาพบความเสียหายและแจ้งเจ้าหน้าที่ค่ะ ทั้งนี้นะคะจากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพคนร้ายเป็นชายรูปร่างท้วมค่ะสวมหมวกไอ้โม่งปิดบังใบหน้าใส่เสื้อคลุมและสวมถุงมือก่อเหตุโดยพยายามปรับทิศทางของกล้องวงจรปิดนะคะซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานค่ะว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนในเพราะว่ารู้ข้อมูลที่ตั้งเป็นอย่างดีนะคะและมุ่งไปที่ลิ้นชักเก็บเงินของบริษัทเฟล็กลิงค์ค่ะและพยายามงัดตู้เซฟแต่ไม่สำเร็จอีกทั้งรู้จังหวะหลบซ่อนตัวขณะรปภ.มาตรวจอีกด้วยนะคะโดยเจ้าหน้าที่จะสอบปากคำพนักงานของบริษัททั้งหมดค่ะและตรวจสอบกล้องวงจรปิดจุดจุดอื่นๆนะคะเพื่อหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
ก็ถือว่ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอนนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ